โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูข้อมูล patch อัปเดตนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คือคุยกับนักออกแบบคลื่นแห่งอุบาย หรือซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเข้าเกม AFK Journey ในอีกไม่ถึง 3 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีมงานเขาจะมาบอกเราในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำถาม หลายๆคนกำลังสงสัยอยู่นะว่าซีซั่นใน AFK Journey มันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีผู้เล่นใหม่จากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้เข้าร่วมการเดินทางมหากาพย์ของเรา เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา นี่คือสรุปสั้นๆ เพื่อให้พวกเขาเข้าใจเนื้อเรื่องและเนื้อหาที่พวกคุณจะได้สัมผัสในครั้งแรกที่เข้าสู่เอสเพเรียคือทั้งหมดของเนื้อเรื่องผู้เริ่มต้น เมื่อคุณไปถึงเลเวลการสั่นพ้องที่กำหนด และเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ และเซิร์ฟเวอร์เปิดมาแล้วอย่างน้อย 40 วัน คุณจะได้ปลดล็อกเนื้อหาใหม่ ในฐานะส่วนหนึ่งของซีซั่นต่อเนื่อง แต่ละซีซั่นจะให้คุณกับฮีโร่ของคุณสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ สัมผัสและเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้น พบกับฮีโร่ใหม่ เพลิดเพลินไปกับ gameplay ใหม่และรับรางวัลมากมาย การผจญภัยจะดำเนินไปต่อในแบบจบ1ซีซั่นและอีกซีซั่นใหม่ก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าให้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆนะ ใครที่เล่นเซิร์ฟเอเชียที่เพิ่งเปิดวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่ ก็คือเนื้อเรื่องผู้เริ่มต้น ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ย มันก็คือเนื้อเรื่องหลักนะครับ ที่ทุกคนจำเป็นต้องผ่านก่อนที่จะไปเล่นเนื้อหาถัดไปนะครับ และสำหรับเกม AFK Journey นะครับ เวลาที่เขาจะปลดล็อกเนื้อหาถัดไป มันจะเป็นการปลดล็อกแบบซีซั่นครับสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกเนื้อเรื่องซีซั่นนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆเล่นต้องเปิดมาแล้วอย่างน้อย 40 วัน และเพื่อนๆจะต้องเคลียร์เนื้อเรื่องผู้เริ่มต้น หรือว่า quest หลักที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่เนี่ยจบก่อนนะครับ เพื่อนๆถึงจะสามารถเล่นได้นะ และสำหรับวิธีเช็คนะครับว่าตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆเปิดมากี่วันแล้วนะครับ แน่นอนง่ายสุดให้เพื่อนๆมาที่หน้าต่างกิจกรรมนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าเช็คอินรับฮีโร่ทั้งหมดครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกเลยนะว่าเซิร์ฟเราเปิดมาแล้วกี่วันนะครับ ใครที่กำลังสงสัยว่าซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาในวันที่ 19 นะครับเซิร์ฟเวอร์เราจะเล่นได้หรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองคำนวณเวลาเปิดเซิร์ฟของเพื่อนๆดูนะครับ จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 19 เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆเปิดมาครบ 40 วันแล้วหรือยังนะครับ หัวข้อต่อมาความคืบหน้าจะรีเซ็ตในซีซั่นใหม่หรือไม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังเล่นเนื้อเรื่องเริ่มต้นอยู่นะครับ ไม่ใช่เนื้อเรื่องซีซั่นสิ่งที่เพื่อนๆเล่นมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ถูกรีเซ็ตนะครับ ทั้งคอลเลกชันฮีโร่ระดับฮีโร่ อุปกรณ์ Exclusive เลเวลการสั่นพ้อง อุปกรณ์คลาส Artifact ทุกอย่างจะถือว่าเป็นเนื้อหานอกซีซั่น นั่นหมายความว่าจะไม่มีการรีเซ็ตในแต่ละซีซั่นนะครับ ก็ถ้าให้เปรียบเทียบเข้าใจแบบง่ายๆนะ สิ่งที่อยู่นอกซีซั่นเนี่ยมันเหมือนเป็น stat พื้นฐานก่อนที่จะไปเล่นยังซีซั่นถัดไปนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราปลดทุกอย่างตันแล้วนะครับ ทุกคนจะมี stat พื้นฐานเท่ากันหมดนะ ไม่มีใครที่จะได้ stat พิเศษเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างกันจริงๆเนี่ยก็คือระดับของฮีโร่เลยนะ ว่าเพื่อนๆปลดมาเยอะหรือว่าปลดมาน้อยนะครับ และในแต่ละซีซั่นนะครับจะมีระบบความคืบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประสบการณ์การเล่นเกมของคุณ ระบบเหล่านี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน skill ฮีโร่และกลไกสนามรบเพื่อเพิ่มองค์ประกอบทางกลยุทธ์ใหม่ๆ ฟีเจอร์ต่างๆของซีซั่นก็ยังมอบทรัพยากรจำนวนมาก เพื่อให้คุณสามารถสนุกไปกับซีซั่นใหม่ได้อย่างเต็มที่อีกด้วยสำหรับซีซั่นคือวิธีที่เราใช้แก้ปัญหาอย่างพวกเรื่อง power creep ฟีเจอร์ที่มากเกินไป และกำแพงกั้นสำหรับผู้เล่นที่กลับมา หรือถ้าให้พูดเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ต่อให้เพื่อนๆเลิกเล่นไปในซีซั่นนี้ เวลาที่มาเริ่มซีซั่นใหม่เนี่ยทุกคนก็จะมาเริ่มที่ base พื้นฐานเท่ากันหมดนะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมคิดว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะบอกเลยว่าปัญหาของเกมแนว idle หลาย ๆ เกมเนี่ยมันก็คือเรื่อง power creep นะครับ เวลาที่ยิ่งเกมเปิดไปนานมากเท่าไหร่ ผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่ หรือคนที่อยากจะกลับมาเล่นเนี่ยมันจะตามทันกันยากมากๆ แต่ด้วยระบบซีซั่นที่ทีมงานเขาคิดมา มันจะสามารถช่วยลดระยะห่างของผู้เล่นในจุดนี้ได้นะครับ เนี่ยทีมงานเขาก็บอกนะ เรามุ่งเน้นไปที่การป้องกัน ไม่ให้ค่าพลังเติบโตอย่างไร้สิ้นสุด เพื่อรับประกันว่าผู้เล่นจะสามารถโฟกัสไปที่การเล่นฟีเจอร์ ในจำนวนที่จัดการได้ และเพื่อให้แน่ใจว่าผู้เล่นของเราจะกลับมา แล้วไม่รู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เป้าหมายของเราคือเพื่อให้เรื่องราวของเอสเพเรียนั้นดึงดูดและมีเสน่ห์สำหรับทุกคนต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าพวกเขาจะใช้เวลาในการเดินทางแค่ไหนนะครับ เอาจริงระบบซีซั่นเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะ แต่ข้อเสียสำหรับระบบซีซั่นเลยนะครับ จากที่ผมเล่นมา1ซีซั่นแล้ว ก็คือเวลาที่มันเริ่มซีซั่นใหม่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเราเล่นเกมใหม่เลยนะ เพราะเวลาที่ซีซั่นใหม่มา สิ่งที่ต้องทำมันจะมีเยอะมากนะครับ และสำหรับซีซั่นใหม่นะครับจะมีอะไรเข้ามาบ้าง เราได้เตรียมซีซั่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นพร้อมกับเนื้อเรื่องสดใหม่ gameplay และรางวัลอีกเพียบสำหรับเนื้อเรื่องสำรวจภาคส่วนใหม่ของเอสเพเรียและเปิดเผยเรื่องราวความลับใหม่ๆอันน่าตกใจ gameplay เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมผ่อนคลายอย่างตกปลาตกปลาเนี่ยมันมีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่านะดำดิ่งสู่การท้าทายเชิงกลยุทธ์เพื่อสร้างขบวนทัพสุดยอด เราหวังว่าคุณจะสนุกไปกับฟีเจอร์ต่างๆ หลากหลายที่เราเตรียมเอาไว้ในซีซั่นนี้สำหรับรางวัลและของขวัญ เริ่มซีซั่นกันอย่างแข็งแกร่งด้วยจดหมายเชิญ เพชรและวัสดุอัปเกรดอุปกรณ์ Exclusive จำนวนมาก คุณสามารถรับของขวัญฟรีได้มากมายทุกเดือนจากฟีเจอร์หรืออีเวนต์ทั้งในซีซั่นแล้วก็นอกซีซั่นอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดีย โอเคนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ และสิ่งที่เพื่อนๆควรทำก่อนเริ่มซีซั่นมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกสุดเลยนะครับ แต่ละซีซั่นจะเริ่มและสิ้นสุดพร้อมกันทั่วโลก ถ้าคุณอยากสำรวจซีซั่นในอดีตคุณก็ทำได้ ในคอนเทนต์ปลายยอดเขาของเวลา ที่คุณจะสามารถเข้าถึงพื้นที่และเล่นเนื้อเรื่องของซีซั่นก่อนหน้านี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นซีซั่น Song of Strife นะครับ เพลงแห่งความขัดแย้งที่ผมเล่นไปแล้ว แต่เพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟไทย หลายคนน่าจะยังไม่ได้เล่นกัน จะเล่นในฟีเจอร์ปลายยอดเขาได้ในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ อันนี้คือเดือนหน้านะ ผู้เล่นที่ผ่าน quest เนื้อเรื่องหลักของเนื้อเรื่องผู้เริ่มต้นแล้ว ก็จะสามารถเข้าถึงซีซั่นนี้ได้เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเป็นผู้เล่นเซิร์ฟใหม่นะ แล้วเซิร์ฟยังเปิดไม่ถึง 40 วัน หลังจากวันที่ 1 ตุลานะครับ ต่อให้เพื่อนๆ ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องซีซั่นคลื่นแห่งอุบายที่กำลังดำเนินอยู่นะครับ น่าจะมาย้อนเล่นเนื้อเรื่องซีซั่นก่อน อย่างเพลงแห่งความขัดแย้งอันนี้ได้นะ แต่ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ถ้าได้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟหลังๆเนี่ยระหว่างที่รอเล่นซีซั่นใหม่ เขาจะได้มีอะไรทำกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ลดความต้องการในการเข้าถึงซีซั่นใหม่นะครับสำหรับซีซั่นคลื่นอุบาย คุณสามารถปลดล็อกได้โดยการไปถึงเลเวลสั่นพ้องที่ 240 นะครับ และผ่านบทนิทานไรเฮมในเนื้อเรื่องผู้เริ่มต้น นอกจากนี้ทีมงานเขาก็คิดระบบที่จะมาปรับสมดุล ระหว่างผู้ที่เริ่มเล่นเร็ว แล้วก็ผู้ที่เริ่มเล่นช้านะครับ เราจะทำการเก็บรางวัล AFK และรางวัล AFK ทันทีที่พลาดไปเอาไว้ให้คุณ คุณก็จะไม่ล้าหลังจนเกินไปหากเข้าร่วมช้าไปหลายวันนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็ระบบนี้เนี่ย ต่อให้เป็นเซิร์ฟที่สามารถเข้าเล่นได้ช้านะครับ แต่ตอนที่เพื่อนๆเข้าถึงเนี่ย เหมือนเพื่อนๆก็จะสามารถเอารางวัล AFK ในช่วงแรกนะครับ มาอัปเกรดทีม อัปเกรดตัวละครของเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะสามารถตามคนที่เล่นเข้าไปก่อนแล้วหลายวันได้นะ ต้องบอกว่าโอเคเลยนะ ทีมงานเขาถือว่าทำการบ้านมาดีนะครับ เพราะตอนที่ผมเล่นซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ระบบนี้ก็ยังไม่มีนะครับ นอกจากนี้ฟีเจอร์เลเวลเส้นฐานก็จะช่วยเป็นสะพานเชื่อมช่องว่างระหว่างผู้เล่นที่แตกต่างกัน ในขณะที่คุณคืบหน้าค่าพลังที่เติบโตจากเลเวลการสั่นพ้องก็จะช้าลง เพื่อหลีกเลี่ยงความต่างที่มีนัยยะสำคัญ ระหว่างผู้ที่เล่นมานานกับผู้เล่นใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ทีมงานเขาเกริ่นออกมาสำหรับซีซั่นคลื่นอุบายที่จะมาในวันที่ 19 กันยาที่จะถึงนี้นะสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นตอนเซิร์ฟไทยเนี่ยเนื้อหาที่ผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบก็จบแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆก็สามารถฟังเนื้อหาหลังจากนี้ได้นะ <laughs> สำหรับเนื้อหาที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ยก็คือการคำนวณตอนจบซีซั่นหรือว่าจบฤดูกาลนะครับว่าทีมงานเขาจะมีระบบเคลียร์พวกของต่างๆ ที่เราเก็บมาทั้งซีซั่นแล้วเอามาเป็นของแจกอะไรบ้างนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ มันน่าจะใช้กับซีซั่น Song of Strife เท่านั้นนะครับ เวลาที่เป็นซีซั่นใหม่เนี่ยการคำนวณตรงนี้ทีมงานเขาก็น่าจะตั้งเกณฑ์ขึ้นมาใหม่นะ ก็สำหรับซีซั่น Song of Strife นะครับ ก่อนที่จะเริ่มซีซั่นใหม่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆฟาร์มมาทั้งหมด มันจะสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นแต้ม และทีมงานเขาก็จะแจกของตามแต้มหรือคะแนนที่เพื่อนๆทำได้นะครับสำหรับวิธีคิดนะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นซีซั่นเลเวลหรือว่าเลเวลการสั่นพ้องนะ ทุกๆ1เลเวลนะครับ จะได้ทั้งหมด 10 แต้ม อ่ะก็ยกตัวอย่างง่ายสุดนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยมีเลเวล800นะครับ แต้มที่ผมจะได้ก็เท่ากับ800คูณ10 หรือว่า 8,000 แต้มนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ครับ อุปกรณ์ประจำฤดูกาลนะครับ 5 คะแนนต่อระดับอุปกรณ์เฉลี่ยในทุกคลาส ซึ่งอุปกรณ์ของผมปัจจุบันเนี่ยถึงเลเวลสูงสุดแล้วนะครับ ก็เลเวลสูงสุดอยู่ที่ 400 นะ เพราะฉะนั้นถ้าคูณเข้าไปเนี่ยก็เท่ากับว่าตรงนี้ผมได้อีก 2,000 แต้มนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการคำนวณของ Season Artifact นะครับสำหรับ Artifact Level 1ถึง20 นะครับ จะได้ทั้งหมด 5 แต้ม และเลเวล 20 ขึ้นไปจะได้เลเวลละ 15 แต้มครับ แล้วก็สุดท้าย Season Magic Charm นะครับ ระดับ Magic Charm 4 ลุงนะครับ แต่ละชิ้นที่เพื่อนๆมีเนี่ยจะได้ทั้งหมด 20 แต้ม เพื่อนๆจะสามารถเก็บได้สูงสุด 400 ชิ้น หรือว่าแต้มที่จะทำได้สูงสุดเนี่ยก็คือ 8,000 แต้มนะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิธีคำนวณแต้มนะครับ ส่วนกฎของการแลกของรางวัลนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ของรางวัลที่ได้จะแจกทุก 1,000 แต้มที่เพื่อนๆทำได้นะ โดย 1,000 แต้มแรกนะครับ เพื่อนๆจะได้ตั๋วดำ10 ใบ แล้วก็ Temporal Essence ไม่มั่นใจว่าเป็นสีทองหรือเปล่านะจำนวน 20 ชิ้นครับ และถ้าเพื่อนๆได้ 2,000 แต้ม ก็จะได้ทบไปอีกนะครับ ตั๋วดำอีก 10 ใบ แล้วก็ Temporal Essence อีก 20 ชิ้นนะครับ ได้ทบเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายสูงสุดจะอยู่ที่ 10,000 แต้มครับ ถ้าเพื่อนๆทำครบ10,000 แต้มได้เนี่ย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะได้ของตอบแทนจากซีซั่นนั้นถึงขีดสุดแล้วนะครับ เกินกว่านี้เนี่ยเหมือนได้ของแถมเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ โดยของรางวัลสูงสุดที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ก็คือตั๋วดำ 90 ใบ แล้วก็ Temporal Essence นะครับ ทั้งหมด 120 อันครับ และสุดท้ายครับ ของรางวัลที่ 5,000 แต้มเพื่อนๆ Glorious Hero Chest นะครับ อันนี้นะ มีอยู่ 1 กล่องนะครับสำหรับกล่องนี้เนี่ยก็คือกล่องเลือกตัวละครแสงมืดที่ต้องการได้ 1 ตัวเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าคะแนนหมื่นแต้มทำไม่ยาก ขอแค่เพื่อนๆเล่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายเติม ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเล่นตั้งแต่เริ่มซีซั่นจนจบซีซั่นเนี่ยยังไงก็เกินหมื่นแต้มแน่นอนนะ นั่นหมายความว่าการันตีเลยที่ทุกคนเนี่ยจะได้ตั๋วดำ90 Temporal Essence 120 แล้วก็กล่องเลือกแสงมืด 1 กล่องนะครับ และสำหรับคนที่ขยันมากกว่านั้นนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เพิ่มเนี่ยหลังจากแต้มเกิน 10,000 แล้วนะครับ ก็คือทุกๆ 5 แต้มที่เกินมาเพื่อนๆจะได้เพชรเพิ่มเติม 1 เม็ดแล้วก็ทุกๆ 100 แต้มที่เกินมาเพื่อนๆจะได้ Twilight Essence อันนี้น่าจะเป็นหินสีแดงมั้งเพิ่มเติมอีก 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยจากการที่ผมคำนวณมาคร่าวๆแล้วนะครับ ไอ้แต้มที่เกิน 10,000 แต้ม แล้วได้เพชร 1 เม็ดต่อแต้ม 5 แต้มเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมคำนวณแล้วคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เหมือนเป็นของแจกแถมแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพราะเอาจริงถ้าคำนวณสุดๆเนี่ยสำหรับผมเองนะ ผมก็น่าจะได้ประมาณ 20,000 แต้มนะครับ และถ้าผมได้ 20,000 แต้มนะครับ เพชรที่ผมจะได้เพิ่มเนี่ยได้เพชรเพิ่มเพียงแค่ 2,000 เพชรเท่านั้นนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดตข่าวสารวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังคลิปผมแล้ว ยังมีคำถามยังมีข้อสงสัยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาถามไว้ได้เลยนะ ถ้าผมตอบได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพิ่มเติมได้ไม่มากก็น้อยนะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปเนื้อหาเน้นๆอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อ๋อใช่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยข้อมูลตัวละครใหม่ทีมงานเขายังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดไลค์ Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ไว้ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に。